สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นไฟฉุกเฉินมือสองนะครับ ยี่ห้อ Max Bright จะเป็นแบบหลอด LED นะครับ ก็เป็นตัวเล็กขนาด สิบสอง โวลต์นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาดูด้านนอกด้านในแล้วก็สเปค และวิธีใส่แบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวสเปคกันก่อนแล้วกัน สเปคตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเวลาเอาไป search หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็ search ได้เลยคำว่า Max Bright นะครับ โมเดล เอ็ม บี ศูนย์ สี่ เก้า อี ดี นะฮะ ก็จะใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ซึ่งเป็นไฟของประเทศไทยบ้านเรานี่แหละนะฮะ แล้วก็ใช้หลอดไฟเป็นแบบ LED ขนาด เก้า วัตต์ สอง หลอด ใช้แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ขนาด ห้า แอมป์นะครับ เป็นแบตเตอรี่แห้งนะ ลักษณะหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้ แต่ไม่ใช่ลูกนี้นะครับ อันนี้เป็นลูกขนาด หก โวลต์ ก็มัน ห้า สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์ มันก็จะใหญ่กว่านี้นิดเดียวนะฮะ ประมาณสักเซนเดียว ก็ถ้าเป็นแบตเตอรี่ใหม่นะครับ มันสามารถเปิดสำรองไฟได้นานถึง สาม ชั่วโมงนะครับ อันนี้คือสเปคของมันที่มันระบุมานะฮะ ก็สภาพด้านนอกเดี๋ยวผมจะวัดขนาดให้ดูนะครับ สำหรับคนที่จะเอาไปใส่กับที่บ้านนะครับ ลองดูขนาดว่าพื้นที่การติดตั้งต่างๆอ่ะ มันพอดีกับที่ลูกค้ามีหรือเปล่านะฮะ อ่า ความ ความกว้างนะครับของหน้าเครื่องเลยอยู่ที่ ยี่สิบสอง เซนนะฮะ ความสูงจากตัวมันเนี่ยอยู่ที่ สิบสาม เซน ตั้งแต่ตัวนี้ถึง อ่า เฉพาะตัว body มันนะครับ ประมาณ สิบสาม เซน แต่ว่าถ้ารวมถึงหัวเลยอ่ะ หัวหลอดเลยอะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง เซน ความหนา ความหนามันหนาไม่มาก หนาอยู่ที่ เก้า เซนนะฮะ แปด เซนครึ่งถึง เก้า เซนประมาณนี้ อันนี้ความหนา ความหนาของมัน ตัวนี้เป็นไฟฉุกเฉินมือสองนะครับ เป็นหัวหลอดแบบ LED ขนาด เก้า วัตต์ สอง หลอด ข้างละ เก้า วัตต์นะฮะ ก็หน้าเครื่อง ตัวนี้ผมได้มาไม่เยอะนะฮะ ก็จะมีสีขาวๆบ้าง เหลืองบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขาวๆแบบนี้แหละครับ ปุ่มที่หน้าเครื่องเนี่ยก็จะมีอยู่แค่ สองสาม ปุ่มนะครับ เวลาเราเสียบปลั๊กเข้ากับไฟบ้านเนี่ย แล้วมีแบตเตอรี่พร้อมเนี่ย เราสามารถกดปุ่ม test เพื่อเช็คว่าหลอดไฟแล้วก็แบตเตอรี่มันทำงานได้ปกติหรือเปล่า สามารถกดตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้เป็นช่องของรีโมท ซึ่งผมไม่ได้มีมาให้ด้วยนะครับ ก็จะมีเฉพาะตัวเครื่องตัวนี้ไป ตัวนี้เวลาเราถอดปลั๊กออกปุ๊บ เราสามารถเปิดเหมือนไฟฉายได้นะครับ ก็กดปุ่มเปิดมันก็เปิด กดปุ่มปิดมันก็ปิดนะครับ อันนี้สถานะไฟ เอ ซี สถานะไฟปกตินะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ แล้วก็ชาร์จก็จะเป็นสีส้ม แบตเตอรี่เต็มก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ส่วนตัวเนี้ยเวลามันจะขึ้น fail ก็คือว่าแบตเตอรี่เสียหรือว่าบอร์ดวงจรเสียมันก็จะขึ้นตรงนี้ อีกด้านหนึ่งที่จะให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นฟิวส์ เป็นฟิวส์กระบอกนะครับ เวลาเครื่องมีอาการช็อตอะไรอย่างเงี้ยสามารถเปลี่ยนฟิวส์ตัวนี้ได้ วิธีเปลี่ยนก็น่าจะต้องกดนะฮะ กดแล้วก็ดึงออกมา นี่คือฟิวส์ของมัน กี่แอมป์เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งกี่แอมป์ผมก็ยังไม่ได้ดูนะฮะ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ศูนย์จุดห้า แอมป์ เนื่องจากตัว ตัวเครื่องมันเป็นตัวเล็กนะครับ มันเลยไม่จำเป็นต้องใช้แอมป์เยอะ ก็จะเป็นขนาด ศูนย์จุดห้า แอมป์หรือว่าใช้ประมาณสัก หนึ่ง แอมป์ก็ได้ ก็น่าจะ protect ตัวเครื่องได้ดีอยู่ แต่อย่าใช้เยอะกว่านี้ครับ เพราะเวลาเครื่องมันมีปัญหาเนี่ย มันจะได้ตัดได้ทัน นะฮะ เวลาใส่ก็กดเข้าไป กดเข้าแล้วก็หมุนเข้านะครับ นี่ตามลูกศรอย่างนี้แหละ กดแล้วก็หมุน หมุนแบบปิดฝาขวดนะครับ ตัวนี้เมื่อกี้ผมลองถอดให้ดู อ่า ผมลองถอดดูละ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นหลอด LED แบบบิวติดมาเลยนะครับ ก็คือว่าเดี๋ยวผมหลอดถอดให้ดู สามารถเปิดฝามันได้ แต่ไม่สามารถเปลี่ยนตัวหลอด LED ได้นะครับ นี่หมุนแบบเปิดฝาขวดออกมาเลย ตัวนี้จะเป็นเลนส์ในเลนส์กระจายแสง ก็จะเป็น เป็น เป็นแก้วนะครับ อย่าล่วงแล้วกัน เดี๋ยวมันแตกนะฮะ ก็ลักษณะของหลอด LED ก็จะเป็นแบบ พี ซี บี ติดอย่างนี้นะครับ ข้อดีของแบบนี้ก็คือว่ามันสามารถระบายความร้อนจากตัวหลอดผ่าน พี ซี บี ซึ่งเป็น อลูมิเนียม เป็นบอร์ดอลูมิเนียม พี ซี บี แบบอลูมิเนียมนะครับ ผ่านลงไปตัวในครีบระบายความร้อนตรงนี้ได้ ตัวนี้จะระบายได้ดีมากแบบนี้นะครับ ก็ผมคิดว่าถ้ามันเสียก็น่าจะมีขาย แต่คิดว่ามันคงไม่น่าจะเสียกันง่ายๆครับ เพราะว่าไฟฉุกเฉินเนี่ยนานๆมันจะทำงานทีหนึ่ง และทำงานทีหนึ่งก็กินแค่ เก้า วัตต์เอง ไม่น่าจะเสียบ่อยขนาดนั้น ก็เรื่องเปลี่ยนเนี่ยไม่น่าจะต้องมานั่งคิดนะครับ อันนี้ผมใส่กลับคืนก่อน เวลาใส่กลับคืนก็หมุนแบบนี้ครับ หมุนปิด เหมือนปิดฝาขวดนี่นะครับ หมุนปิดเข้าไป สองหลอดเหมือนกัน นะฮะ ทีนี้ มาดูด้านในกัน อ้อ ด้านบน ด้านบน ด้านบนตัวนี้เป็นช่อง service นะครับ เราสามารถกดและงัดขึ้นมาอย่างนี้ได้ จะเป็นช่อง service เอาไว้ถอดพวกสายไฟ ที่ต่อกับแบตเตอรี่นะฮะ สามารถถอดได้บอกว่าอย่างนั้น ช่องสำหรับต่อขั้วแบตเตอรี่เนี่ย เป็นช่อง service แต่ว่าคิดว่าไม่ได้ใช้ เวลาถอดนะครับ มันก็จะมีน็อตอยู่สี่ตัว หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง เป็นตัวที่สี่นะครับ อันนี้ผมแกะมาละ ก็ขันน็อตออกสี่ตัว แล้วก็ทำการดึง ดึงออกนะครับ ดึงแบบนี้เลย ไอ้ทีนี้ไอ้สิ่งที่เห็นข้างในก็คือว่าสายสีเขียวนี้จะเป็นสายกราวนะครับ เวลาถอดออกมาถ้ามันเกะกะก็สามารถถอดออกได้นะครับ แต่ว่าเวลาประกอบกลับอ่ะก็อย่าลืมใส่ให้เหมือนเดิมแล้วกัน มันป้องกันไฟรั่วแบบนิดๆหน่อยๆได้ ตัวเครื่องจะเป็นตัวเล็กนะครับ ก็การทำงานของมันก็จะใช้แบบหม้อแปลง ไม่ได้ใช้แบบสวิตชิ่งนะครับ อืม อันนี้ก็จะมีขั้วไปให้เรียบร้อยเลย เวลาต่อใช้งานก็หาแบตเตอรี่ตามสเปคมันนะครับ ก็คือว่าเป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์ มันก็จะใส่ใส่ตรงนี้ได้ลงล็อกพอดี อันนี้ผมสมมุติว่าตัวนี้คือแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันเป็น หก โวลต์ นะ มันคนละไซส์กัน ห้า แอมป์ มันก็จะใหญ่ ใหญ่เท่ากับช่องตัวนี้แหละนะฮะ เวลาใส่ก็ใส่อย่างนี้ ขั้วแดงนะครับ ใส่บวก ขั้วดำใส่ลบ เวลาใส่นะครับ อันนี้ผมเอาแบตเตอรี่ หก โวลต์ เป็นตัวอย่างให้ก่อนนะครับ แดงใส่บวก ดำใส่ลบ อย่าใส่ผิดนะครับ ช็อตทันทีนะครับ ลบอย่างนี้ ฟึบ เสร็จแล้วยกใส่ไว้บนถาด ยกใส่ไว้บนถาดรองนะครับ บางตัวก็มีถาดรอง บางตัวก็ไม่มีนะฮะ ก็ใส่อย่างนี้ ต่อสายกราวให้เรียบร้อย ต่อสายกราว เราถอดเมื่อกี้นะครับ ก็ต่อเข้าไปเหมือนเดิม เสร็จแล้วจัดวางให้ดี แล้วก็สอดครับ สอดเข้าไป ดันเข้าไป ดันเข้าไป แค่นี้เองครับ แล้วก็ขันน็อต ขันน็อตเสร็จก็สามารถใช้ได้เลยนะฮะ ในกรณีที่เป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์นะครับ ก็จะใส่แบบนี้แหละ แต่ว่าณตอนนี้ที่ผมมันไม่มีแบตเตอรี่ไซส์นั้นนะครับ แล้วก็ผมก็มีแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ เจ็ด แอมป์ ซึ่งมันใหญ่กว่า ซึ่งวันนี้ผมจะเอามา test เฉยๆนะครับ ก็จะเป็นแบตเตอรี่ตัวนี้ สิบสอง โวลต์ เจ็ด แอมป์ ซึ่งมันคนละไซส์กันเลย จะวางแบบนี้ก็ไม่ได้ จะวางแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะต่อ test เป็นตัวอย่างให้ก่อน ก็ผมจะใช้ตัวแบตเตอรี่ไซส์นี้แหละ แล้วก็เป็นแนวทางด้วยสำหรับคนที่หาแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์ หาซื้อไม่เจอนะครับ หาซื้อไม่ได้ ก็สามารถใช้แบตเตอรี่ตัวนี้แทนได้ แต่ว่าเวลาวางใช้งานน่ะ มันต้องวางไว้ข้างนอกนะ วางไว้ข้างนอกแล้วก็ลากสายใส่เอา อาจจะไม่สวยนะ แต่ว่าใช้งานได้ อันนี้เดี๋ยวผมจะต่อให้ดู จะลองเปิดเครื่องดูว่ามันทำงานยังไงนะครับ ก็สายแดงใส่บวกนะครับ ใส่ดำใส่ลบนะครับ อย่าใส่ผิดนะฮะ เสร็จแล้วก็อันนี้สายกราวยังไม่ต้องต่อ เพราะว่ามันต่อกับตัวโครงของเครื่อง นี้เดี๋ยวผมจะลองเสียบตัวปลั๊กให้ดู อันนี้เป็นปลั๊กไฟนะครับ เสียบเข้ากับตัวเต้ารับที่บ้านได้เลยนะครับ ผมเสียบฟึบ จะสังเกตว่ามีไฟโชว์ขึ้นมา ตอนนี้ไฟ เอ ซี สถานะตัวสีตัวนี้นะครับ ผมเห็นเป็นสีส้มนะครับ ไม่รู้ในกล้องมันจะเห็นเป็นสีอะไร อันนี้คือสถานะว่าไฟบ้านมา ไฟไม่ดับนะครับ ก็จะขึ้นเป็นไฟสีนี้แหละ แล้วก็มีไฟสีแดงครับ ตอนนี้มันบอกว่ามันกำลังชาร์จอยู่ แล้วก็ถ้ามันชาร์จเต็มมันก็จะขึ้นเป็นสีเขียว แล้วก็ในตัวนี้ตัวสุดท้ายก็จะเป็นไฟน่าจะเป็นสีแดงนะฮะ ก็เวลาเครื่องมัน error มันก็จะขึ้นไฟตัวนี้ ตัวนี้สามารถกดปุ่ม test ได้นะครับ จะเราสามารถกดปุ่ม test ได้ในกรณีที่เราเสียบเข้ากับไฟบ้านเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดนะครับ ก็แสบตาหน่อยหนึ่ง กดจึ๊กเนี่ยฮะ กดปุ๊บมันขึ้นเลย แต่ว่าสองปุ่มนี้จะกดไม่ได้นะครับ ในโหมดที่มีไฟบ้านอยู่ เดี๋ยวผมจะจำลองการดับไฟหรือว่าไฟดับนะครับ สมมติว่าไฟฟ้าดับฟึบไฟ เอ ซี นี้ก็จะดับ แล้วก็หลอด สองหลอดนี้ก็จะสว่างขึ้นมาแทน ดับไฟ นี่ นี่ฮะ ตอนนี้ไฟดับไปละ เอ ซี ไม่มีละ แล้วก็ไฟ on เราสามารถปิดได้เหมือนไฟฉายนะครับ กดปุ่มปิดปิดได้เลย แล้วก็ในในสถานะของไฟดับเนี่ยเราสามารถเปิดเองได้ นี่หรือว่าใครจะเอาไปใช้แบบว่าเอาไปใช้ข้างนอกนะ เอาไปใช้แทนไฟฉายก็สามารถกดปุ่มสองปุ่มนี้ได้เลย ไม่ต้องไม่ต้องเอาไปใช้เป็นไฟฉุกเฉินก็ได้ ก็ตัวนี้ใครสนใจก็ทักแชททักไลน์ได้ ผม test ให้ทุกตัวนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นขึ้นโต๊ะ test กันอยู่ประมาณ สองสาม ตัว ก็เดี๋ยว test ไว้ทั้งคืนเลย แล้วก็ลองจ่ายไฟดู ลองทดสอบการดับไฟแล้วก็ให้มันดึงไฟออกจากแบตเตอรี่นะฮะสักชั่วโมง สอง ชั่วโมง แล้วก็เสียบทิ้งไว้ทั้งคืนเพื่อทดสอบการชาร์จนะครับ ใครสนใจก็ทักแชททักไลน์ได้ ราคาล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตลงในช่องของรายละเอียดด้านล่างคลิปนะครับ หรือว่าใครอยากรู้ราคาอัปเดตก็ทักแชทเข้ามาสอบถามณตอนนั้นได้นะฮะ ราคาของมันเนี่ยแต่ละล็อตมันจะไม่เท่ากัน ผมก็เลยไม่ได้พูดใส่ไว้ในวิดีโอนะอ่า นี่ชาร์จเต็มละ แบตเตอรี่มันเต็มมาอยู่แล้วนะฮะ ก็ใครสนใจก็ทักแชททักไลน์ได้ มีเฉพาะตัวเปล่านะครับ ตัวตัวแบตเตอรี่ไม่มีขาย ก็สามารถหาซื้อเอาร้านไฟฟ้าใกล้ๆบ้านนะครับ ถ้าใครอยู่ในโซนกรุงเทพก็จะมีร้านอมรนะจังหวัดใหญ่ๆก็จะมีร้านอมรเขาก็จะมีตัวแบตเตอรี่ขายอยู่ ไปบอกเขาได้เลยครับ สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์อ่าลักษณะมันก็จะป้อมๆแบบนี้แหละฮะ แต่ว่าถ้าใครอยู่จังหวัดเล็กๆนะฮะ ไม่มีร้านอมร หรือว่าไปหาซื้อที่ร้านไฟฟ้าไม่มี ก็ลอง search ใน Shopee หรือ Lazada ดูได้ ราคาผมไม่แน่ใจนะ น่าจะประมาณประมาณสัก สองร้อย สามร้อย แล้วแต่ยี่ห้อนะฮะ สนใจก็ทักแชททักไลน์สอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ